ปิ่นเก็จมณีเคลื่อนไหวบอก Be Ok หลังอันฟอลโล่เจเจตริน เรียกว่าถูกจับตาความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับปิ่นเก็จมณีกับสามีเจเจตริน หลังถูกโยงข่าวคู่สามีภรรยาคนดัง ได้ตัดสินใจจดประกาศเซ็นใบหย่าแยกทางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ข่าวดังกล่าวก็ยังไม่ได้รับการยืนยันจากปากของทั้งคู่ จนมีกระแสข่าวว่าปิ่นเจเจตรินต่างฝ่ายต่างอันฟอลโล่อินสตาแกรมกันและกัน อีกทั้งยังเห็นปิ่นกลับมาใช้นามสกุลเดิม ยิ่งตอกย้ำทั้งคู่หย่ากันแล้วมีมูลความจริง ล่าสุดปิ่นเก็จมณีเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมอีกครั้ง หลังออกมาโพสต์คลิปกำลังหยอกล้อเล่นกับน้องแมว พร้อมกับระบุแคปชั่นสั้นๆว่า Be Ok งานนี้ก็มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงและแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจสาวปิ่นอย่างมากมายค่ะ